วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางสาวกัญญาภัค ภักดีภูมิพัฒน์ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ รักษาการในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการ เข้าร่วมประชุม การสื่อสาร โครงการสำรวจ ระดับความพร้อมรัฐบาลดิจิทัล หน่วยงานภาครัฐ ของประเทศไทย ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง เพื่อรับทราบข้อมูลในตัวชี้วัดที่ หนึ่ง และตัวชี้วัดที่ สอง และข้อมูลการแนบเอกสารในการตอบแบบสำรวจ ผ่านทางระบบออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Zoom Webinar โดยมีนายภาคภูมิ มะลิวัลย์ ผู้อำนวยการ กลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูล เพื่อการพัฒนาจังหวัด เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุม เอ็ม ซี ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี